เจริญพร หลังจากที่ห่างหายกันไปนานหลายเดือนวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาสนทนากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของเรื่องก็มีโยมทักมาถามว่า รอฟังคลิปต่อไปของอาจารย์อยู่ แต่ก็เห็นนานเหลือเกินไม่ได้ไม่ได้มาลง ก็เลยไปฟัง หาฟังอของอาจารย์ท่านอื่นทั้งที่เป็นภิกษุแล้วก็ทั้งที่เป็นฆราวาสนะครับ ก็ได้มีก็ได้ไปไปเจอหลายๆคลิปซึ่งในช่วงนี้ได้เข้ามาสอนในเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องของจิต ก็เลยทักมาถามว่าเนี่ยเขาได้ไปฟังว่าตามสภาวะของจิตเดิมเนี่ยมันเป็นจิตที่วุ่นวายอยู่ละมันไม่อยู่นิ่ง แล้วถ้าเกิดเราทำสมาธิเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วเราไปบังคับที่จะไม่คิดไปบังคับมันมันก็กลายเป็นว่ามันไม่เป็นธรรมชาติของจิตพอมันไม่เป็นสภาพมันไม่เป็นธรรมชาติของจิตแล้วการที่จะเข้าใจในธรรมการที่จะเข้าใจในสมาธิหรือการที่จะเคลื่อนต่อไปในสมาธิได้เป็นการลำบากเพราะฉะนั้นเขาก็เลยสอนว่าให้ตามอารมณ์ไปไม่ไม่ไม่ให้ไม่ให้บังคับไม่ให้บังคับมันคือจิตมันจะคิดอะไรมันจะไปที่ไหนมันจะเป็นยังไงให้ปล่อยมันไปเรามีเพียงหน้าที่รู้เท่านั้นก็เลยเขาก็รู้สึกเอะใจว่าเอ๊ะสิ่งที่อาตมาเองเนี่ยสอนไปอ่ะกลับสอนว่าให้รู้จักให้บังคับคือการทำสมถกรรมฐานอาตมาเคยให้นิยามของคำคำนี้ไว้ว่าการทำสมถกรรมฐานเนี่ยแปลว่าบังคับแปลว่าระงับทีนี้บังคับระงับยังไงก็คือการหยุดคิดการไม่คิดการไม่พิจารณาคือการไม่ทำอะไรเลยคือบังคับพอจิตมันจะหลุดให้กลับมาที่ดูลมหายใจของเราอย่างเดียวให้รู้จักลมหายใจสั้นรู้รู้จักลมหายใจยาวให้รู้จักว่าขณะนั้นที่เรากำลังทำสมาธิเนี่ยให้รู้ว่าขณะเนี้ยเราหายใจเข้าอ่ะหายใจเข้าสั้นหรือหายใจเข้ายาวหายใจออกสั้นหรือหายใจออกยาว อ่ะ แล้วก็ เขาก็ได้ฟังอยู่ว่าเรื่องการกำหนดลมหายใจเหมือนกัน ก็ไม่ให้บังคับมัน ไม่ให้ไปบังคับว่าต้องหายใจเข้าสั้น ต้องหายใจเข้ายาวอะไรประมาณนี้ ให้หายใจตามปกติในขณะที่ เรากำลังทำสมาธิ เขาก็อยากรู้ว่า สิ่งเนี้ย มันผิดหรือไม่ ก็คือเราเนี่ยผิดหรือไม่ หรือว่าเขาเนี่ยผิดหรือไม่ที่เขาไปฟังมาเนี่ย เพราะว่าเริ่มเริ่มเริ่มสับสน พอเริ่มสับสนก็เวลาไปทำสมาธิ ก็เกิดความไม่แน่ใจ ก็เลยเป็นเหตุให้ว่า ครั้งเนี้ยก็เลยมานั่งมาทำคลิปเพื่ออธิบายให้ฟังนะครับว่า จริงๆแล้ว ก็ไม่ผิด คือที่เขาสอนมาเนี่ยไม่ได้ผิดก็ไม่ได้ผิดนะฮะ ไม่ได้ผิดก็เป็นเรื่องจริง ที่อาตมาสอนไปก็ไม่ผิด ก็เป็นเรื่องจริงเหมือนกัน โยมก็จะงงว่าเอ๊ะอ่ะสรุปแล้วในเมื่อมันไม่ผิดแล้ว คนหนึ่งสอนให้ ระงับ ให้บังคับจิต อีกคนหนึ่งสอนให้ ไม่ไปบังคับจิต อีกคนหนึ่งสอนให้ เวลานั่งนั่งสมาธิเบื้องต้นให้ให้เริ่ม หายใจเข้ายาวๆลึกๆให้ถึงเสียดถึงสะดือ แล้วค่อยๆผ่อนออกมาเขาเรียกว่าหายใจยาวก็คือการบังคับลมหายใจ สรุปยังไงมันยังไงกันแน่ ก็ต้องอธิบายให้ฟังอย่างนี้ว่า สิ่งที่ เขาอธิบายมาเนี่ยมันเป็นสำหรับผู้ที่เชี่ยวชาญแล้ว เชี่ยวชาญแล้วจริงๆ ก็คือการเข้าออกสมาธิเนี่ยทำได้ง่ายดาย เพราะฉะนั้นเมื่อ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 เขาเชี่ยวชาญแล้วเนี่ย การกำหนดรู้หรือการอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เป็นประโยชน์กับเขาล่ะเขาจึงปล่อย จึงปล่อยปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติว่าในขณะนั้นในเวลานั้น จิตหรือความรู้สึกของเขาเนี่ย รู้สึกอย่างไร นะฮะเป็นการรู้ตามสภาพอารมณ์ ว่าจิตขณะนั้นฟุ้งซ่านจิตขณะนั้นคิดมาก ฟุ้งซ่านเรื่องอะไรคิดมากเรื่องอะไรอย่างนี้เป็นต้น เขาก็จะดูตามอารมณ์สภาพของจิตเรียกว่าจิตดูจิต นะฮะอันนั้นต้องเชี่ยวชาญแล้วจริงๆคือการนั่งหลับตาปุ๊บ ก็เข้าสู่สมาธิได้เลยก็คือที่อาตมาแบ่งไว้ให้ฟังก็คือ สมาธิ ขั้นหยาบ สมาธิขั้นกลาง สมาธิขั้นละเอียด เราเชี่ยวชาญอย่างไรก็คือพอเขาหลับตาปุ๊บ เขาก็เข้าสู่สมาธิขั้นละเอียดได้เลย ไม่มีมโน จิตขณะนั้นจะวิ่งไปไหน เขาก็จะปล่อยมันวิ่งไปว่า ขณะนี้เขาวิ่งไปสู่ฝ่ายอกุศลหรือฝ่ายกุศล แล้วก็พิจารณามันว่ามันเป็นเหตุใด ก็ตามอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค วิ่งไปดูว่ามันเป็นอะไรที่มันวิ่งไปหานั่นคือทุกข์ แล้วค่อยพิจารณามันว่าทุกข์นั้นคืออะไร นั่นคือเข้าสู่สู่หลักของ วิปัสสนา ก็คือพิจารณาตามเหตุตามปัจจัยในของอารมณ์นั้นๆ ถ้านั่งแล้วอยู่ๆแล้วก็ เข้าสมาธิเงียบ จิตนิ่งสงบไม่ไปไหน อันนั้นคือจิตเข้าสู่สภาวะละเอียดเข้าสู่ ความเป็นสมาธิขั้นสูงแล้ว ก็นั่งแล้วก็หลับ สักพักหนึ่งจึงตัด สังขารออก ตัดหูตัดตาตัดจมูก ตัดปากตัดความรู้สึกทางกายออกเข้าสู่ความว่างเปล่า คือเข้าสู่อารมณ์ดิ่งนั่นเอง นะอันนั้นเขานั่นเขาเขาเขาเก่งแล้วเขาสูงแล้ว แต่ ถ้าผู้ที่ไม่เคยทำสมาธิเลย หรือผู้ที่ยังคงทำสมาธิอยู่แต่ไม่สามารถกำหนดจิตใจตัวเองให้สงบได้ในทันที ทำไม่ได้ เพราะถ้าทำอย่างนั้นเป็นอันตรายมาก คือ ฟุ้งซ่าน เธอจะฟุ้งซ่านจิตมันจะไปเรื่อยบังคับไม่ได้ เราเคยสอนเคยอธิบายไว้แล้วว่า พระพุทธเจ้าเปรียบจิตเนี่ย เปรียบเสมือนม้าป่า มันท่องเที่ยววิ่งของมันไปตามตามตามใจอยาก มันอยากจะไปเหนือมันก็ไปมันอยากไปใต้มันก็ไปมันอยากไปตะวันออกมันก็ไปมันอยากไปตะวันตกมันก็ไปบังคับมันไม่ได้ คือมันวิ่งไปตามอารมณ์ตามปรารถนา เพราะฉะนั้น ถ้าหากเราจำเป็นที่จะต้องเอาม้า ตัวนั้นมาใช้ นั่นก็หมายความว่าเราไม่สามารถใช้งานมันได้เลยถ้าหากเราไม่บังคับมัน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะต้องใช้ม้ามาเพื่อทำการสงครามก็ดีมาใช้ลากรถก็ดีมาใช้ขี่ก็ดีมาใช้ทำกสิกรรมกสิกรก็ดี ต้องมีการฝึกมันก่อน นั่นคือเอา ม้าเนี่ยมากักขังมาทรมานมัน มาลงโทษมัน เพื่อให้มันสงบ ไม่ให้มันคิดที่จะวิ่งไปไหนมาไหนตามอำเภอใจ เมื่อเราฝึกมันดีแล้วบังคับมันดีแล้วนั่นแหละ เราถึงจะสามารถ ที่จะเอามันมาใช้งานได้ดังใจ จิตก็เหมือนกัน ถ้าเราปล่อยอารมณ์ของจิตให้ไปตามความปรารถนาของมัน แน่นอน ขณะนั้นจิตมันไปที่ความเศร้า มันก็จะเศร้าดิ่งลงไป มันจิตมันไปที่ความสุข ความสนุกสนาน มันก็จะไปที่ความสุข ความสนุกสนาน ไปตามความอยาก ไปตามอารมณ์ ไปตามกิเลสของเรา แล้วเราไม่รู้จักที่จะดึงมัน หรือไม่รู้จักที่จะบังคับวางความ วางความรู้สึกไว้ที่ อุเบกขา คือการวางเฉย มันจะตามไป อารมณ์มันจะตามไป ถามว่าถ้าเป็นเช่นนั้นแล้ว การทำสมาธิจะเกิดประโยชน์ไหม ไม่เกิดนะครับ มันจะไม่เกิดประโยชน์ มันจะยิ่งทำให้ จิตนั้นฟุ้งซ่านเข้าไป และยิ่งไปกันใหญ่เลย ถ้าไม่รู้จักบังคับ แล้วปล่อยตามอารมณ์ของมันไป ถ้าจิตนั้นมันวิ่งไปหาความเป็น ผู้รู้ จิตมันมุ่งไปหา ในด้านของ อ่า เทพพยดา อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้หลงตัวเองหลงไปใหญ่ ว่าเรามีอิทธิฤทธิ์ มีนิมิต เห็นในอดีตชาติได้ เห็นอนาคตได้ เห็นความเป็นไปของมนุษย์ได้ ก็สุดท้ายก็จากกายที่จะเป็นนั่งสมาธิก็กลายไปเป็นร่างทรง เช่นนั้น นะครับ นั่นคือความอันตรายมันคือทำให้เกิดความหลงได้ง่าย คือความฟุ้งซ่าน ทำบ่อยๆบ่อยๆเข้ามันเกิดความหลงไป กลับเข้าสมาธิไม่ได้ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะ เริ่มต้นหรือชำนาญแล้ว ก็แล้วแต่ต้องผ่านจากการบังคับ จิตให้ได้เสียก่อน ถ้าเราบังคับจิตตัวเองไม่ได้ รู้ดึงดึงตัวดึงอารมณ์ตัวเองมาไม่ได้ ยังไงเราก็ไม่สามารถที่จะปล่อยจิตให้มันไปตามสภาพของมันได้ เพราะฉะนั้น สำหรับนักปฏิบัติทุกท่าน เวลาทำสมาธิ เธอต้องรู้ก่อนว่าการทำสมาธิกรรมฐานนั้นหมายความว่าการบังคับระงับจิตใจ ไม่ให้คิด ตราบใดที่เรายังคิด นั่นคือเรายังฟุ้งซ่านอยู่ นั่นเราคือเรายังฟุ้งซ่านอยู่ มันจะตามอารมณ์ไม่ได้ มันจะตามอารมณ์ไม่ได้ เพราะมันจะรวมผสมไป เราไม่สามารถที่จะแยกจิตออกมาดูจิตได้ ก็คือ ไม่ไม่สามารถแยก วิญญาณออกมาดูจิตได้ เพราะจิตและวิญญาณมันเกี่ยวเนื่องอยู่ด้วยกัน จิตเป็นตัวรู้ เป็นตัวรู้ ส่วนวิญญาณเป็นตัวรับรู้ มันจะติดอยู่ มันจะติดกันอยู่อย่างนี้ ถ้าเราไม่บังคับ ไม่ระงับมัน เราจะไม่สามารถที่จะแยก วิญญาณออกจากจิตได้ แต่เมื่อไรที่เราบังคับมันได้ บังคับมันได้ วางมันจะเกิดการวางเฉย อาตมาเคย อธิบายให้ฟังแล้วว่าการทำสมาธิ ของผู้ปฏิบัตินั้น มีเพียงแค่สองอย่าง ที่จะทำให้สู่ประสบความสำเร็จได้ นั่นก็คือขันติคือความอดทนอดทนต่อความลำบาก อดทนกับความเจ็บปวด อดทนกับความเบื่อหน่าย และวางเฉย คืออุเบกขา สิ่งใดที่ผ่านเข้ามา อย่าไปใส่ใจมันวางมันไว้ เพราะฉะนั้นมันจะเข้าอุเบกขาได้มันต้อง ขันติก่อนอดทนก่อน แล้วก็บังคับระงับตัวเองสู้กับมันว่าเราจะอยู่สู้กับมัน แต่ก็ไม่ต้องถึงขนาดที่ว่า เอาจนเข็ดขยาดเอาให้จนที่ว่ารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วจริงๆนะล่ะคือทนต่อไม่ไหวก็ออกจากสมาธิทำไปบ่อยๆนานๆเข้าเรื่อยๆเข้ามันจะเกิดความเคยชินขึ้นมาเองเราจะสามารถนั่งอยู่ในองค์สมาธิเพราะฉะนั้นการทำสมาธิไม่สามารถย่นย่อได้ มันต้องเป็นไปตามขั้นตามตอนของมัน บางคนบอกว่าทำตามนี้ห้านาทีสิบนาทีจะเข้าสู่สมาธิเข้าสู่ญาณ มันมันเป็นเรื่องที่เอามา พูดให้ดูแลเกินจริงซึ่งจริงๆแล้ว ถ้าเธอเริ่มต้นขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยกว่าเธอจะเข้าสู่สมาธิที่สงบได้จริงๆเนี่ย บางคนใช้เวลาสามเดือนห้าเดือน หรือบางคนใช้เวลาถึงเป็นปี กว่าจะเริ่มสงบได้เหมือนม้าเหมือนเหมือนม้าเหมือนช้างที่เรามาฝึกเหมือนกันบางตัวเอามาเข้ากักขังเข้าตอก เข้ากรง ใช้เวลาอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็สงบแล้ว แต่บางคนบางตัวเนี่ย ดื้อดื้อมาก เกิดก็คือใช้ชีวิตทั้งชีวิตมาอยู่ด้วยด้วยด้วยความสบายด้วยความตามตามใจตัวเองพอเอาเขามาฝึกเนี่ย มันต้องใช้เวลานาน นอกจากกักขังธรรมดาแล้วต้องมีเฆี่ยนตีมีบังคับอะไรให้เขาดีเหมือนก็เหมือนจิตกับจิตนี่แหละ เราก็ต้องบังคับเขาไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ออกจาก สมาธิ พอหลุดไปเริ่มคิดปุ๊บก็ต้องดึงกลับมาหลุดไปดึงคิดก็กลับมาเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอยู่นานๆจนเรารู้สึกผ่อนคลาย นั่นคือเรียกว่าเราเคยชินกับมัน มันก็จะเริ่มที่จะเป็นอุเบกขาได้ นี่แหละครับการฝึกอุเบกขาเป็นอย่างนี้ก็คือการฝึกการวางเฉย มันต้องบังคับอดทนด้วยความอดทนก่อน พอมันจะคิดเนี่ยเราก็ต้องดึงมันกลับมาต้องมันทำมันอยู่อย่างนี้ มันจึงจะประสบความสำเร็จ เหมือนดังที่พระ หลายๆท่านชอบพูดว่า แค่วางเฉยแค่อุเบกขา ความสุขมันก็จะมาหาเราเอง นั่นแหละครับมันเริ่มต้นมาจากการบังคับตัวเองก่อน แรกๆอาจจะบังคับไม่ได้ แต่ทำบ่อยๆเข้าเดี๋ยวมันจะเป็นนิสัย เพราะฉะนั้นการทำสมาธิที่ถูกต้องเธอต้องบังคับตัวเองให้ได้ เมื่อเธอบังคับตัวเองได้เมื่อไหร่แล้วเนี่ยเธอจะเห็นความเกิดดับ เธอจะเห็นความดับ เธอจะเห็นความเกิดตั้งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปของจิต ของสมาธิ พอเมื่อเธอเห็นได้อย่างนี้แล้วเธอจะเห็นความเป็นไปเป็นเป็นความจริงของ จิต ซึ่งจิตอาตมา เคยบอกไว้แล้วว่าจิตสภาวะของจิตนั้น มีเพียงสาม จะมีสี่มีห้าไม่ได้มันมีแค่สาม ถ้าเกินจากสามไปคือแต่งเอาเองเพิ่มขึ้นมาเอาเอง ซึ่งจริงๆสภาวะของจิตมันมีคือ วิ่งไปหาความสุขหนึ่ง วิ่งไปหาความทุกข์ คือความเศร้าใจในอดีตกาล คือความเศร้าใจในอนาคตกาล และ รู้สึกเฉยๆ เนี่ยสภาวะจิตมันมีอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้น เมื่อเราบังคับมันได้ตัวรู้มันจะจึงจะเกิด ตัวรู้มันจึงจะเกิดพอตัวรู้มันเกิดเราจะสามารถแยกวิญญาณกับจิตออกจากกันได้ เพราะจริงๆแล้ว ในพระสูตร บางทีพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ท่านก็ทรง เรียกจิตว่าวิญญาณ บางครั้งท่านก็เรียกวิญญาณว่าจิตเป็นอย่างนี้ บางคน จะแยกก็ได้ ก็ไม่ผิด ว่าจิตก็คือจิตวิญญาณก็คือส่วนวิญญาณ จะเรียกรวมกันว่าจิตก็ได้หรือวิญญาณเป็นตัวเดียวกันก็ได้เพราะจิต มันแบ่งสภาวะออกให้เห็นเท่านั้นเองเป็นการแยกธาตุออกนะให้เห็นว่า หนึ่งก่อนที่จะเราเราเราจะรับรู้ความรู้สึกสนองกับความรู้สึกได้เราต้องรู้ก่อน รู้ว่านั่นคือความรัก รู้ว่านั่นคือความสวย รู้ว่านั่นคือต้นไม้รู้ว่านี่คือผู้ชายรู้ว่านี่คือผู้หญิงมันต้องมีตัวรู้ก่อน พอรู้ปุ๊บมันจึงจะส่งมาให้ละให้วิญญาณ คือ ตัว อุปทาน เอามาสนอง ว่านี่คือสวยอ้อนี่คือสวยเราชอบ นี่คือเสียงที่ไพเราะเราชอบนี่คือเสียงที่เรา ไม่ชอบเพราะมันไม่ไพเราะ นี่คือคนที่เราไม่ชอบนี่คือคนที่เราชอบ นี่คือคำพูดที่เรายินดีนี่คือคำพูดที่เราไม่ยินดีเป็นเช่นนี้นี่คือสภาวะของจิตนี่คือสภาพของจิต ที่จะต้องแยกออกจากกันต้องมีตัวรู้ก่อนจึงจะรับรู้ได้ เพราะฉะนั้น เรามาทำสมาธิเพื่อที่จะบังคับ ไม่ให้วิญญาณไปสนอง ไปสนองมันคือคือการวางเฉย เราเห็นเงินกองอยู่มากเราย่อมย่อมมีความอยากได้เพราะว่าตัวรู้มันรู้แล้วว่านี่คือเงิน นี่มันมีค่า แต่เราบังคับวิญญาณ ให้ อยู่ในสมาธิให้อยู่ความวางให้อยู่ในการวางเฉย มันก็จะเห็นว่านี่คือเงิน มันจะไม่มีอาการอยากได้รู้ว่ามันมีค่าแต่ก็ไม่ได้อยากได้รู้ว่ามันได้มามันก็ต้องใช้ไปรู้ว่ามันไม่ใช่ของของเรา การไปหาการไปแสวงหามันจะทำให้เกิดความลำบากจิตมันจึงจะอยู่เฉยได้ นั่นคือผลประโยชน์ของการทำสมถกรรมฐานเพราะฉะนั้น อาตมาจะถามมักจะถามอยู่ตลอดเวลาว่า เธอรู้ไหมว่าการทำสมถกรรมฐานเธอทำเพื่ออะไร นะเราอาตมาจะถามอยู่ตลอดเวลา ซึ่งหลายคนก็จะบอกว่าทำเพื่อหาความสุขบ้างทำเพื่อหาความสงบบ้าง แต่จริงๆแล้วอาตมาก็จะบอกว่าไม่ใช่เธอไม่ได้ทำเพื่อหาความสุขเธอไม่ได้ทำเพื่อหาความสงบ แต่ เธอทำเพื่อที่จะฝึก ตนเองให้รู้จักที่จะ วางเฉยวางอุเบกขาได้ เท่านั้น นี่คือประโยชน์ของการทำสมาธิ ที่เราได้รับ นอกเหนือจากการทำสมาธิแล้ว การใช้ชีวิตของเธอก็จะเป็นไปโดย ปกติสุข เธอจะไม่โลภ เธอจะไม่โมโห เพราะคนนู้นพูด เพราะคนนี้นินทา เธอจะไม่อิจฉาเมื่อเพื่อนเธอถูกขึ้นเงินเดือนแต่ตัวเธอตัวเธอเองกลับไม่ถูกขึ้นเงินเดือน นี่คือประโยชน์ของสมาธิเพราะรู้จักที่จะบังคับตัวเองให้ เข้าสู่อุเบกขา เมื่อเธอรู้อย่างนี้แล้วเวลาเธอนั่งสมาธิเธอจะวิ่งหาความสงบอย่างเดียว ด้วยอย่างไร ก็ด้วยการบังคับตัวเองไม่ให้คิดเมื่อจิตใดเมื่อเมื่อใดที่จิตมันคิด เธอก็ดึงมันกลับมา ทีนี้จะทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำบ่อยๆ จนเกิดความคุ้นชินเมื่อนั่งนั่งลงปุ๊บหลับตาปุ๊บจิตก็ไม่คิดเข้าสู่ความว่างเปล่าเข้าสู่ความสงบ ไม่ตกไม่เข้าไปสู่วิตกวิจารไม่ไม่ไปสนใจในเรื่องของสุข มันก็เข้าสู่ความว่างเปล่าคือเข้าสู่ความสงบ เข้าสู่ความวางอุเบกขา ตน ร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา ที่มันปวดเดี๋ยวมันก็หาย ที่มันเครียดเดี๋ยวมันก็คลาย อย่างนี้เป็นปกติพอเธอทำได้อย่างนี้ปุ๊บ เธอก็สำรวจเธอก็จึงจะสามารถสำรวจตัวเองปล่อยให้จิตไปตามสภาวะของมัน ว่า มันยังมันยังมีกิเลสตัวไหนอยู่ไหม ที่เป็นที่เรายังเป็นกังวลอยู่ มันก็จะวิ่งสักพักมันนิ่งด้วยสงบอย่างที่บอกว่าสภาวะของจิตมันไม่อยู่นิ่ง มันอยู่นิ่งได้พักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะต้องวิ่งไปนี่แหละ ผลประโยชน์ที่เราจะได้จากการบังคับระงับจิตใจเอาไว้ พอเราปล่อยปุ๊บจิตที่เคยนิ่งอยู่เนี่ยมันจะวิ่งไปเป็นตัวรู้วิ่งไปหา แต่ตัววิญญาณยังอยู่ตัวรับรู้อยู่ นั่นแหละเราจึงเอาตัวนี้เอาตัวรับรู้เนี่ยมองมันมองตัวรู้ว่ามันวิ่งไปไหน วิ่งไปรู้อะไร เราจะเห็น แล้วเราจะนำมาพิจารณาได้ว่าอ๋อขณะเนี้ย เรา กำลังคิดถึงเรื่องนี้อยู่นะเป็นห่วงอยู่เรื่องนี้อยู่นะ มันอาจจะไม่ได้เห็นตรงๆหรือมันอาจจะไม่ได้รู้ตรงๆมันอาจจะเป็นไกลๆแต่เราจะรู้ได้ด้วยตัวเองเอหิปัสสิโกคือผู้รู้ย่อมรู้ได้เฉพาะตน เราจะรู้ได้ว่าอ๋อขณะนี้เรากำลัง สิ่งเนี้ยมันยังเป็นกิเลสอยู่ในใจอยู่มันยังเป็นโมหะอยู่ความหลงของเราอยู่ มันไปจิตเช่นเรานั่งสมาธิเราเริ่มเข้าสู่ความความสงบของเราแล้ว อยู่ๆเราปล่อยจิตจิตวิ่งไปหาคำนินทาที่เคยได้ยินเคยได้ฟังว่าเขาเคยมีคนนู้นว่าเราว่าเขาเขาว่าเราอย่างนู้นเขาว่าเราอย่างนี้ นั่นก็แสดงว่าเรายังยึดในตัวตนอยู่ว่านั่นคือเขาว่าเราอยู่เรายังมีความทุกข์กับเรื่องนั้นอยู่ เราก็มาพิจารณาหาหาเหตุว่าทำไมเรายังไปเรายังไปไปยึดติดอยู่กับตรงนั้น แล้วก็วางเฉยมันเสีย นั่นแหละเราจึงจะ ได้ประโยชน์จากการนั่งสมาธิถ้าอยู่ๆเลย เธอจะมา เธอจะมาปล่อยจิตเลยไม่ได้เธอฟุ้งซ่านแน่นอนเพราะฉะนั้นเธอเริ่มต้องเริ่มต้นทำอย่างไร ให้จิตเป็นสมาธิก่อน เราสอนในเรื่องของการดูลมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้พิจารณาถึงการลมเข้าลมออกคราวนี้ จะทำอย่างไร ให้สมาธิเกิดขึ้นได้จิตไม่วอกแวกเราก็ต้องหายใจเข้ายาวๆก็คือเอาสภาวะของจิตไปรับรู้ในขณะที่ลมเข้า ยาวๆแล้วก็ ลมออกยาวๆ นั่นแหละจิตมันจึงเริ่มเป็นสมาธิเรายิ่งเนี่ยเราคือการ บังคับเบื้องต้นคือคือบังคับ จิตตัวเองจิตเริ่มมีความสงบความวิตกวิจารยิ่งเกิดเกิดวิตกวิจารอะไรก็วิตกวิจารในเรื่องของลมหายใจของเราเองว่านี่คือลมหายใจยาวหายใจเข้ายาว หายใจออกยาว แล้วมันจะเป็นตามสภาพ จิตไม่จับอยู่สภาวะใด อย่างใดอย่างหนึ่งนานๆนั่นก็คือพอเราหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวจิตเริ่มเป็นสมาธิเริ่มนิ่ง ไอ้ลมหายใจเข้ายาวเนี่ยออกยาวเนี่ยมันจะเริ่มคลายลงเป็นหายใจปกติหายใจสั้นลง มันจะเริ่มหายใจสั้นลง แต่ตัวรู้สติเรายังจับได้อยู่ว่าอ้อนี่เราเริ่มจิตเราเริ่มที่จะ เข้าสู่ความปกติแล้วไม่ได้บังคับมันแล้ว แต่ยังเป็นสมาธิและจิตยังไม่คิดจิตยังอยู่จับอยู่กับลมหายใจอยู่เราก็จะรู้ว่าอ๋อขณะนี้เรากำลังหายใจสั้นอยู่นะ เออเห็นไหมเนี่ยคือประโยชน์คือการบังคับจิต ก่อนเพื่อเพื่อที่จะให้เกิดสมาธิก่อน ต้องทำให้เชี่ยวชาญก่อน รู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผลเนี่ยเราเราต้องรู้อย่างนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะพาไปมันจะพาไปเธอไม่ต้องไปกังวลว่าขณะนี้เราอยู่ในญาณไหนฌานไหน เธอไม่ต้องไปกังวลมันปล่อยมันไปตามธรรมชาติจิตมันจะพาไปเองเพียงอาศัยตัวเองให้รู้ว่าขณะนี้เรากำลังทำสมาธิอยู่ไม่วอกแวกไปหาสิ่งอื่น พอเราเชี่ยวชาญปุ๊บจิตมันไปทางไหนเราจะรู้แล้วว่าจิตเรากำลังเป็นกังวลอยู่ในเรื่องใด ปริโภทสอง ก็คือจะกังวลอยู่เพียงสองอย่างก็คือ กังวลภายใน กินอยู่ สุขภาพร่างกาย เสื้อผ้าแค่นั้นเอง ปริ ปริโภทภายนอก ก็ที่อยู่อาศัยการงาน เพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหาย ลูกเต้าภรรยา บุตรธิดาเนี่ย เป็นความกังวลภายนอก ก็คือเอาเรื่องอื่นมาเป็นกังวลคิดถึงเป็นห่วงถึงในสิ่งต่างๆสิ่งเหล่านี้ปริโภททั้งหลายเนี่ยมันคือ ความกังวล มันคือสิ่งที่ผูกรัดคือบ่วงพราน บ่วงของพญามาร ที่คอยรัดบังคับเราไว้ให้อยู่ ในวัฏสงสาร ถ้าเราตัดบริโภคออกได้ทั้งหมดก็เปรียบเราเปรียบเสมือนเนื้อตัวหนึ่งที่นอนทับบ่วงไม่ได้ติดบ่วง คิดอยากจะลุกไปเสียเมื่อไหร่ก็ได้ นั่นแหละคือเราตัดบริโภคออกได้จนหมดแล้ว เราก็จะหลุดพ้นจากบ่วงมาร คือวัฏสงสารนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลานะครับ สาเหตุที่ ไม่ได้ทำคลิปบ่อยๆ เพราะว่าเริ่มรู้ตัวว่า ถ้าเราจะสอนอะไรใครสักอย่างเนี่ยเราต้องเอาสิ่งที่เราเชี่ยวชาญมาสอน เอาสิ่งที่เรารู้จริงๆมาสอนถ้าเราเพียงรู้ครึ่งๆกลางๆแล้วเราเอามาสอน มันก็จะพาเขาหลงโลกหลงทางเพราะฉะนั้นเราจะเน้นในเรื่องของปฏิบัติของตัวเองก่อน ให้เชี่ยวชาญก่อนในเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้รู้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปเรื่อยๆก่อน ให้สำเร็จเป็นเรื่องๆไปก่อน เราถึงจะอ๋ออันนี้เรามั่นใจในผลของการปฏิบัตินั้นแล้ว มั่นใจในความเชื่อนั้นแล้ว มีทิฏฐิที่ถูกต้องแล้ว มีความเห็นที่ถูกต้องแล้ว เราจึงจะนำมาสอนมันจึงเป็นเหตุให้ว่านานๆทิ้งถึงเราจะเอามาสอน เพราะว่าเราเอามาบอก บอกต่อ ก็ควรจะบอกที่ในสิ่งที่เราเชี่ยวชาญ เท่านั้นนะ ก็เลย ทำเป็นเหตุให้ ช่องไม่ค่อยได้อัปเดตคลิปออกมา จะเอาของเขามาลง มันก็ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ที่ เพราะว่า บางทีจริตมันก็ไม่ได้เหมือนกัน บางทีเราก็เห็นเห็นว่ามันไม่ถูกไม่ต้อง แต่เราก็มันไม่ใช่หน้าที่เราที่จะต้องไปตำหนิเขา เราก็ไม่ได้เอามาลง สู้เอาของเรานี่แหละ ช้าแต่ชัวร์ รู้อะไรก็เอามาบอก แล้วก็ไม่น่ากังวลว่า เอ้ย เดี๋ยวจะต้องมานั่งทำคลิป เดี๋ยวผู้ติดตามจะหาย หรือว่าเดี๋ยวจะไม่มีคนดูอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้เป็นกังวล มีคนดูก็มีคนดู ไม่มีคนดูก็ช่างมัน เราก็ถือว่าวันหนึ่งเราเอามาเปิดกลับมาย้อนกลับมาเปิดดู ว่าเราวันนี้เรารู้แบบนี้ เมื่อก่อนเรารู้แบบนี้ วันนี้เรายังรู้แบบเดิมอยู่หรือไม่ หรือรู้มากกว่าเดิม หรือเห็นมากกว่าเดิม หรือยังคงความคิดเหมือนเดิม เราก็จะเห็นความพัฒนาการเปลี่ยนแปลงของแต่ละคลิปออกไปว่า มันเริ่ม มันเริ่ม มันเริ่มดีขึ้นหรือเปล่า เราก็จะได้รู้ว่า เอ้ย มันหลง เริ่มจะหลงหรือเปล่าก็ได้ อันนี้มันก็เป็นประโยชน์ของการที่เราเอามาอัดคลิปแล้วก็พูดออกไป มันนอกจากที่จะเป็นประโยชน์จากให้คนอื่นแล้วบ้างแล้ว ก็ยังเป็นประโยชน์กับตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงแก่ เวลาเห็นสมควรแก่เวลาแล้ว ก็ สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่เธอกระทำแล้ว สำเร็จแล้ว ขอให้อานิสงส์เหล่านั้น จงสำเร็จ แด่เธอ ทุกประการเทอญ สาธุ